สวัสดีครับ วันนี้ผมชวนทุกคนชวน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มาลองลิ้มชิมรสกับแกงเป็ดกะลาชื่อดัง ร้านเด็ดจันทบุรีนะครับผมกับร้าน ป้าสั้วแกงเป็ดกะลานะครับ มีทั้งแกงเป็ดกะลานะครับราดข้าวไข่ดาว ไข่เจียวก็มีครับ แล้วก็แกงเป็ดใส่ถุงกลับบ้าน เอาไปกินกับข้าวตอนเย็นตอนเช้า ก็ได้นะครับผม นอกจากนั้นก็ยังมี กะเพราเป็ดด้วยนะครับ ร้านนี้ใช้เนื้อเป็ดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเคยกินแล้วนะครับ
สดชื่นในทุกสนาม
อร่อยมากๆครับ นี่ครับ เป็ดเนื้อนุ่มมากๆครับ นี่ครับ อย่าลองลิ้ม เอฟ ซี ทุกคน อย่าลืมมาลองลิ้มชิมรสแกงเป็ดร้านนี้กันเยอะๆนะครับ